นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง รักแท้จากวิญญาณสาว แต่งโดยอารยา พากย์เสียงโดยอารยา บนเนินเขาสูงชันหลังหมู่บ้านลี้ลับ มีกระท่อมไม้ทรุดโทรมหลังหนึ่ง ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์รกทึบ ภายในกระท่อมนั้นมีวิญญาณสาวนามว่า ม่านน้ำ กำลังเฝ้ารอคอยการกลับมาของชายหนุ่มที่เธอรักและศรัทธา ชายหนุ่มผู้นั้นชื่อตะวัน คนรักของเธอที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อหลายปีก่อน ม่านน้ำและตะวันเคยเป็นคู่รักที่รักกันมาก ตะวันเป็นหมอหนุ่มที่อาสามาประจำอยู่ที่หมู่บ้านลี้ลับแห่งนี้ ด้วยความที่ตะวันเป็นคนใจดีและอ่อนโยน เขาจึงได้รับความรักและศรัทธาจากชาวบ้าน แต่ความรักของเขากับม่านน้ำกลับไม่เป็นที่ยอมรับจากชาวบ้าน เพราะเขาเชื่อกันว่า ม่านน้ำเป็นผีร้ายที่นำความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน คืนหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้บุกเข้ามาเผากระท่อมของม่านน้ำ ม่านน้ำพยายามอธิบายว่า เธอไม่ได้เป็นผีร้าย แต่ไม่มีใครฟังเธอ ตะวันพยายามเข้ามาห้ามปราม แต่ถูกชาวบ้านทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ม่านน้ำเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยความโกรธแค้น เธอจึงใช้พลังสาปแช่งชาวบ้านให้ประสบความโชคร้าย หลังจากเหตุการณ์นั้น ตะวันก็เสียชีวิตจากบาดแผล ม่านน้ำกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่เฝ้ารอคอยการกลับมาของตะวัน เธอไม่เคยยอมออกจากกระท่อมไม้เก่าหลังนี้ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวเธอ พยายามหาวิธีขับไล่เธอด้วยวิธีต่างๆ แต่ก็ไม่สำเร็จ หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มคนหนึ่ง นามว่า สายน้ำ เดินทางมาที่หมู่บ้านลี้ลับแห่งนี้ สายน้ำเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ต้องการมาศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีของชาวบ้าน สายน้ำได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีสาวม่านฟ้าจากชาวบ้าน เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่รู้สึกสงสัยในเรื่องราวของเธอ เขาตัดสินใจไปที่กระท่อมไม้เก่าเพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเอง เมื่อสายน้ำไปถึงกระท่อม เขาได้พบกับม่านน้ำ วิญญาณสาวที่สวย แต่โศกเศร้า ม่านน้ำรู้สึกประหลาดใจที่สายน้ำไม่กลัวเธอ เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สายน้ำฟัง สายน้ำรู้สึกเห็นใจเธอ เขาพยายามหาทางช่วยเหลือเธอให้หลุดพ้นจากคำสาปแช่ง สายน้ำใช้เวลาหลายวันในการศึกษาตำนานและความเชื่อของชาวบ้าน เขาค้นพบว่าคำสาปแช่งของม่านน้ำเกี่ยวข้องกับต้นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ชาวบ้านเชื่อกันว่าน้ำจากต้นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์มีพลังวิเศษที่สามารถลบล้างคำสาปแช่งได้ สายน้ำตัดสินใจเดินทางไปยังน้ำพุศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขา การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย เขาต้องเผชิญกับสัตว์ร้าย ภูมิประเทศที่ยากลำบาก และสภาพอากาศที่เลวร้าย แต่ความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือม่านน้ำ เขาจึงฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เมื่อสายน้ำไปถึงยังต้นพุศักดิ์สิทธิ์ เขากลับพบว่ามีปู่ฤาษีผู้เฒ่าดูแลต้นน้ำ ปู่ฤาษีเล่าให้สายน้ำฟังว่าคำสาปแช่งของม่านน้ำเกิดจากความเข้าใจผิดของชาวบ้าน ม่านน้ำไม่ใช่ผีร้าย แต่เธอคือผู้พิทักษ์ต้นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ปู่ฤาษียังบอกอีกว่า วิธีเดียวที่จะปลดปล่อยม่านน้ำจากคำสาปแช่งคือ การนำน้ำจากต้นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ไปรดที่หลุมศพของตะวันชายหนุ่มที่เธอรัก สายน้ำนำน้ำจากต้นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ไปยังหลุมศพของตะวัน เขาทำพิธีกรรมตามคำแนะนำของปู่ฤาษี ด้วยพลังแห่งความรักและความศรัทธา คำสาปแช่งก็ถูกปลดปล่อย วิญญาณของม่านน้ำได้รับอิสรภาพ ม่านน้ำปรากฏตัวต่อหน้าสายน้ำ เธอรู้สึกขอบคุณสายน้ำที่ช่วยเหลือเธอ ให้หลุดพ้นจากคำสาปแช่ง ทั้งสองได้พูดคุยกัน และทำความเข้าใจกัน ม่านน้ำเล่าให้สายน้ำฟังเกี่ยวกับชีวิตของเธอ และความรักที่เธอมีต่อตะวัน สายน้ำรู้สึกประทับใจในความดีงามและความบริสุทธิ์ของม่านน้ำ เขาสัญญากับเธอว่าจะดูแลรักษากระท่อมไม้เก่าหลังนี้ไว้ และจะเล่าเรื่องราวของเธอให้คนอื่นฟัง เพื่อที่เธอจะไม่ถูกเข้าใจผิดอีกต่อไป